สวัสดีครับพบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง แฝดผู้พี่โดยคุณทองใหม่ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Shock 13 ก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ก็ลองไปรับฟังได้ที่คลิปต้นฉบับที่ช่อง The Shock 13 นะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลยเพราะว่า เนื้อหาต่อไปนี้ก็คือการสรุปประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่านี้ ซึ่งเลี่ยงไม่ได้ละครับที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาบางส่วนแต่ถ้าใครไม่คิดมากชอบฟังคร่าวๆก่อนก็ไปรับฟังกันได้เลย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เล่าถึงประสบการณ์การดูดวงให้ลูกดวงที่ชื่อว่าชาซึ่งอ้างว่าถูกผีวิญญาณตามรังควาน มานานแล้วแล้วก็เล่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวโดยคุณทองใหม่ครับเล่าต่อว่าหลังจากนั้นตนเองก็ประสบ เหตุการณ์ประหลาดคล้ายกับที่ชาเล่าต่อมาคุณทองใหม่ก็ได้รับการติดต่อจากพี่สาวของชาซึ่งก็เปิดเผยว่าน้องชายตนมีอาการทางจิตแล้วก็ เรื่องเล่าทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามพ่อของทั้งสองกลับให้ข้อมูลที่น่าตกใจว่าพี่สาวของชาน่ะเสียชีวิตไปนานแล้ว ทำให้เรื่องราวมีความซับซ้อนและก็น่าขนลุกมากยิ่งขึ้นสุดท้ายแล้วพ่อของชาก็เปิดเผยความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์เหนือธรรมชาติทั้งหมดซึ่งเชื่อมโยงไปถึงความลับในอดีตและสิ่งที่ชาเลี้ยงไว้ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ เรื่องแฝดผู้พี่ที่กำลังจะขยี้ประเด็นนี้นะครับต่อไปเราจะมาพูดถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้ ว่า มีความน่าสนใจอะไรบ้างนะ โดยความน่าสนใจอย่างแรกนั่นก็พูดถึงเรื่องของ เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับคุณทองใหม่เองหลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณชา ไม่นานคุณทองใหม่ก็ประสบกับเหตุการณ์ผิดปกติที่คล้ายกับที่คุณชาเล่าให้ฟัง เช่นพวงมาลัยรถล็อกและก็มีเสียงดังคล้ายกับของตกบนหลังคาทั้งๆที่ไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ก็สร้างความสงสัยและก็ความน่าติดตามว่าเรื่องราวของคุณชาอาจส่งผลกระทบมาถึงคุณทองใหม่จริงหรือไม่นั่นเอง ต่อไปความน่าสนใจอย่างที่สองนั่นก็พูดถึงเรื่องของการหักมุมของเรื่องราวเกี่ยวกับแฝดผู้พี่ ในตอนแรกคุณชาเล่าว่าตนเองมีแฝดผู้พี่เป็นผู้ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ต่อมาความจริงถูกเปิดเผยว่าคุณชาไม่มีแฝดผู้พี่เป็นผู้ชายแต่มีแฝดผู้พี่เป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าคุณชม การพลิกผันนี้ก็ทำให้เรื่องราวน่าสนใจและก็ชวนให้ สงสัยถึงแรงจูงใจในการสร้างเรื่องเท็จของคุณชานั่นเอง ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปครับก็พูดถึงเรื่องของ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคุณชมแล้วก็ความเชื่อมโยงกับหุ่นพยนต์ คุณชมซึ่งเป็นแฝดผู้พี่ที่แท้จริงของคุณชาก็เสียชีวิตจากการจมน้ำหลังจากที่แอบนำหุ่นพยนต์จากพิธีสะเดาะเคราะห์ไปซ่อน เรื่องนี้ครับก็เชื่อมโยงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็เคราะห์กรรมเข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็เป็นปมสำคัญที่ทำให้เข้าใจถึงความผิดปกติทางจิตใจของคุณชานั่นเอง ความน่าสนใจต่อไปครับนั่นก็พูดถึงเรื่องของ การมีอยู่ของหุ่นพยนต์สายพาย และการใช้ เพื่อหลอกลวงผู้อื่นด้วยนะครับ คุณชาครอบครองและเลี้ยงหุ่นพยนต์สายพรายไว้ซึ่งเป็นของขลังที่เชื่อว่าสามารถรับเคราะห์แทนเจ้าของได้คุณชานะใช้หุ่นพยนต์นี้ในการสร้างสถานการณ์หลอกลวงให้ผู้ที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังเชื่อว่าตนเองมีแฝดผู้พี่แล้วก็ถูกวิญญาณตามติดจริงการนำเสนอเรื่องราวความเชื่อทางไสยศาสตร์และก็การใช้สิ่งเหล่านี้ในทางที่ผิดก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นกันนะ ต่อไปความน่าสนใจข้อสุดท้าย นั่นก็คือเรื่องของ ความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์และก็การสร้างโลกในจินตนาการขึ้นมา เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญกับความสูญเสียและก็ความรู้สึกผิด คุณชายเองนะครับได้สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับแฝดผู้พี่เพื่อหลีกหนีจากความจริงที่ว่าตนเองเป็นต้นเหตุให้พี่สาวเสียชีวิตแต่การที่บุคคลสร้างโลกในจินตนาการขึ้นมาก็เพื่อเยียวยาหรือปกป้องตนเองจากความเจ็บปวดเป็นประเด็นที่น่าศึกษาแล้วก็ให้ทำความสนใจทำให้เรื่องนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับที่เราหยิบยกมา ต่อไปเราจะพูดถึงเนื้อหาแล้วก็ประเด็นสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้บ้างว่า มีแง่คิดให้เรามาปรับใช้กับในชีวิตประจำวันอย่าง วันได้อย่างไรบ้างนะ โดยประเด็นแรกนั่นก็คือเรื่องของผลกระทบจากความสะเทือนใจและก็ความสูญเสียต่อจิตใจมนุษย์ เรื่องราวของคุณชาเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความสูญเสียอย่างรุนแรงในวัยเด็กเช่นการเสียชีวิตของพี่สาวแฝดที่คุณชาเชื่อว่าเป็นความผิดของตนเองนั้นก็สามารถนำไปสู่กลไกการป้องกันตนเองที่ซับซ้อนได้ คุณชาสร้างเรื่องราวของแฝดผู้พี่ที่เป็นผู้ชายขึ้นมาเพื่อปฏิเสธความจริงที่เจ็บปวดและก็อาจนำไปสู่อาการหลอนและสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติก็ได้นะ ต่อไป ประเด็นต่อไปนั่นก็คือเรื่องของ อันตรายจากการยุ่งเกี่ยวกับความเชื่อทางไสยศาสตร์และการใช้อย่างผิดวิธี การที่คุณชายเองไปหยิบหุ่นพยนต์จากพิธีสะเดาะเคราะห์มาเล่นและเลี้ยงไว้ตามความเชื่อแล้วอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สติไม่สมประกอบ และนำไปสู่พฤติกรรมการหลอกลวงผู้อื่นโดยใช้หุ่นพยนต์สายพายเรื่องนี้เตือนให้ตระหนักถึงความละเอียดอ่อนและก็ความเสี่ยงของการเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับโดยขาดความเข้าใจและวิจารณญาณนั่นเอง แต่ประเด็นที่3นะครับนั่นก็พูดถึงเรื่องของ ความสำคัญของการรับฟังคำเตือนและความปรารถนาดีจากคนใกล้ชิด คุณชมพี่สาวของคุณชาพยายามเตือนน้องชายเรื่องหุ่นพยนต์แต่คุณชาไม่เชื่อฟังสุดท้ายแล้วคุณชมก็ต้องแอบนำหุ่นไปซ่อนและก็เสียชีวิตเหตุการณ์นี้เน้นย้ำว่าการใส่ใจและพิจารณาคำแนะนำจากผู้ที่หวังดีต่อเราอาจช่วยหลีกเลี่ยงผลเสียที่ร้ายแรงก็เป็นไปได้นะครับ ต่อไปประเด็นข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของความซับซ้อนของความจริงและการรับรู้ เรื่องราวนี้มีการหักมุมหลายครั้งเลยเกี่ยวกับตัวตนของแฝดผู้พี่แล้วก็ความเป็นมาของเหตุการณ์ต่างๆสิ่งที่คุณชาเล่าในตอนแรกครับกลับกลายเป็น ภาพลวงที่สร้างขึ้นจากจิตใจ ที่ไม่ปกติของเขา แง่มุมนี้สอนให้เราตระหนักว่าสิ่งที่ได้ยินหรือรับรู้มา อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแล้วก็ควรพิจารณาข้อมูลจากหลายด้านก่อนที่จะปักใจเชื่อ ต่อไปประเด็นสุดท้ายครับ นั่นก็คือพูดถึงเรื่องของผลกระทบของการกระทำส่วนบุคคลต่อผู้อื่น พฤติกรรมการสร้างเรื่องเท็จและก็การปล่อยพลายของคุณชา นั้นก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณทองใหม่ ก็ทำให้คุณทองใหม่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดและรู้สึกถึงความไม่สงบ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการกระทำของบุคคลหนึ่งเนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้โดยที่เราอาจคาดไม่ถึง แล้วก็ควรมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ก็จบไปแล้วครับสำหรับการขยี้ประเด็น แง่คิดที่สำคัญของเรื่องแฝดผู้พี่ซึ่งคุณทองใหม่ได้มาเล่าไว้นะครับก็ อยากให้แนะนำเรื่องราวไหนที่อยากให้เราแนะนำมาก็แนะนำมาครับเพราะเรื่องเล่าเรื่องผีเนี่ยมีโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเรื่องนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกช่องทางที่ติดต่อมีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับขอขอบคุณมากครับคลิปหน้าเป็นอะไรขอช่วยติดตามฟังคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ